กินไปไทยหรั่งค่ะ มากินป่นกับ yainang วันเนี้ย วันนี้ยายกินป่นนะคะ กับข้าวเหนียว เสร็จแล้วยายก็จะมีผักนะคะ วันนี้ยายก็อยากจะแชร์เรื่องผักเดนมาร์กด้วย ก็คือยายผสมปนเปกันค่ะ อย่างผักเดนมาร์กยายก็จะใส่ลูก นี่นะคะ จะเป็นบวบเดนมาร์ก หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือเขาก็จะเป็นยาวๆนะคะ เป็นเหมือนแตง ผิวหนังอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มันเหมือนแตงค่ะ นี่แตง เขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับแตงกวาแต่แต่เขาเป็นบวบค่ะ เป็นบวบของที่นี่ พวกยายก็จะใช้ทำเอ่อต้มน้ำซุป แล้วก็มาลวกจิ้มหรือนึ่ง นี่ค่ะแตง อันนี้ก็เป็นแตงนะคะ นี่เป็นแตงเล็กของเดนมาร์กเขาเรียกแตงโรงเรียน เขาเขียนว่า school school cucumber <laughs> แล้วก็เป็นแตงที่แบบธรรมดาแล้วก็แตงเล็กนี่นะคะสำหรับให้ ก็คืออันนี้จะกรอบกว่านะคะ แตงอันนี้จะกรอบกว่า แตงนี้จะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ แต่ก็กินได้ แต่นี่จะกรอบพิเศษ เสร็จแล้วเอ่อต้นหอมต้นหอมเดนมาร์กนะคะยายก็ก็จะเป็นเขาจะเป็นแท่งยาวเนาะ ยายก็จะมาตัดแล้วก็ไปต้มเขาค่ะ นี่ค่ะ ตัดเขาออกมาเป็นท่อนแล้วก็ไปต้มเขา ต้นเขาก็จะใหญ่กว่าบ้านเรานะคะ ใหญ่กว่าต้นหอมธรรมดา นี่ค่ะ คือเขาจะเป็นสายพันธุ์เขาเรียกต้นกระเทียมมากกว่าต้นเขาเรียกต้นกระเทียมมากกว่าต้นหอมค่ะ ต้นเนี้ย เพราะกลิ่นจะคล้ายกระเทียมที่ยายเคยบอกไป ต้มออกมาก็จะเป็นในรูปลักษณ์อย่างนี้ค่ะ หวานหวานนะคะ รสชาติหวาน แล้วก็ยายไปได้บวบ เขาไปได้ไปได้ลูกเอ่อยายยายเรียกไม่ถูกค่ะ ที่เป็นลายๆอย่างเงี้ย บ้านยายกินนะยายกินมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แต่ยายลืมชื่อเขาค่ะ ที่เป็นยาวๆนะคะ เป็นยาวๆคล้ายๆคล้ายๆบวบเราอะแต่เป็นลูกเกลี้ยงๆอะ โอ้ยทำไมลืมเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวยายนึกขึ้นได้ยายจะบอกนะคะ แล้วก็แครอทต้ม อันนี้ก็เป็นฟักต้มค่ะ แล้วก็เป็นผักกาดนะคะ ผักกาดที่เราใส่ผักกาดขาวอะที่เราใส่สุกี้อะ ยายก็ต้มลงไปด้วยหน่อไม้ นี่ค่ะยายจะให้ดู <laughs> ยายตำน้ำพริกใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลูกนี้ค่ะ กระเทียมยายหายไปไหน นี่ค่ะ ดูกระเทียมยายซื้อมา กระเทียมยักษ์ <laughs> ยายให้แฟนเนี่ย Facebook ดู เขาก็บอกว่าเหมือนเหมือนเอ่อมันสำเภาว่างั้นมันมันแก้วหรือมันสำเภาอย่างนี้นะคะ ดูความแตกต่างของเขา ลูกธรรมดานี่ลูกใหญ่แล้วนะคะ จากของจีนเนี่ยใหญ่แล้วนะ เจอของอียิปต์ค่ะ อียิปต์ใหญ่กว่า <laughs> ลูกนี้เจ็ดโคนสามสิบห้าบาทค่ะ ยายไปซื้อมา แต่นี่สิบบาท ลูกหนึ่งตกค่ะห้าถึงสิบบาทอย่างเงี้ยนะห้าโคนไอ้ห้าบาทถึงสิบบาท ลูกละโคนกว่า อันนี้ลูกละเจ็ดโคน ยายเห็นใหญ่ดีเลย ยายเลยออกมาแชร์ให้แฟนๆยายดูว่าเคยเห็นไหมคะ กระเทียมใหญ่ขนาดเนี้ย เอาไปมายายเลยเอาเข้าเตาอบค่ะ แล้วก็เอาเข้ากับปลาทูน่านะคะ ให้ปลาสบะก็เลยทำป่นค่ะ เอาเข้าไปหัวหนึ่ง ก็เลยคิดไม่ได้ เอ๊ะว่าจะทำอะไร เขาเป็นกระเทียมสดนะคะ เขาบอกว่า fresh garlic นั่นแหละค่ะ มากินกันซุปยายเย็นแล้วนี่ซุปกระดูกหมูที่ว่ายายต้มก๋วยเตี๋ยวต้มนู่นต้มนี่นะคะ ยายก็อยากเอามาซด เอามาซดกิน แล้วก็มีผักสดนะคะ เดี๋ยวยายลืมบอกเห็นไหม ผักสดก็จะมี radish ต้นโรเมเน่ที่ยายเคยบอกทำซีซ่าสลัดนะคะ ที่ยายชอบกิน ถั่วแขก ถั่วที่ว่ามาจากแถวนี้นะคะ แล้วก็กุนเชียงนิดหน่อย กุนเชียงยายก็ทำเองนะคะ ทำนานแล้วล่ะ สตอ ต้นหอมนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีมะเขือพวงเหลืออยู่นิดนึงเหลืออยู่พุ่มเดียว <laughs> นั่นแหละค่ะ มากินกัน ยายก็ข้าวเหนียวนี่ยายก็แช่ไว้นานจัด เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมาวางไว้นี่ก่อน อุ้ย วางไว้กับผักนี่แหละอืมแล้วขยับโต๊ะก่อนนะแป๊บหนึ่ง ไม่ถนัดอืมป่นกับน้ำพริกต่างกันไงเหรอคะ ป่นนี่เขาจะใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าที่ต้มแล้วเมื่อกี้มันหล่นลงซุปปลาปลาซาบะนะคะยายเอามาทำ ตอนที่ยายทำคลิปอะ พอหลังจากที่เสร็จแล้วอะ ยายตักขึ้นใส่จานไว้แล้วใช่ไหมคะ ยายก็มาผสมกับน้ำปลาร้าค่ะ นิดหน่อย ธรรมดาป่นไม่ใส่มะนาวหรือเปล่ายังไม่รู้นะแต่ยายชอบใส่มะนาวนิดนึง อันนี้เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมาเจอนี่จืดจืด ร้อนร้อน นี่ค่ะแตงเขาก็ จะเป็นลูกตันๆนะคะไม่ค่อยมีเม็ดแตงเล็กๆนะคะ อืม กรอบหวาน ต้นกระเทียม นี่ค่ะ พอหลังจากที่แบะเขาออกนะ เขาก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นนิยมเอาไปเผาค่ะเผา เผาแล้วก็บีบเขาขึ้น ไอ้ตรงข้างนอกก็จะดำๆใช่ไหมคะแต่ข้างในน่ะจะขาวพอบีบขึ้นปุ๊บแล้วก็กิน ก็จะเป็นลักษณะหวานๆอย่างนี้แหละค่ะเอ้ายังมีข้าวอยู่ขึ้นไปจกตรงนู้น อืม ชื่นใจ เดี๋ยวชอบแตงเนี่ยค่ะ หัวยายก็ปากยายก็พูดไปนะคะแต่หัวยายคิดว่าเอ๊ะเจ้าตัวนี้มันชื่ออะไร <laughs> กินคนเดียวกัดได้ค่ะแล้วก็มาจิ้มแต่ถ้ากินหลายๆคนคงไม่ไม่ได้หรอกค่ะ คือต้องกินคำเดียวไปเลย โอ้ยคิดถึงอีพ่ออีแม่ เมนูนี้แบบว่าเมนูแบบสมัยเด็กๆเลยค่ะ บ้านยายเขาเรียกงูเงี้ยวนะคะจำได้แล้ว หมากงูเงี้ยวที่ว่าเป็นยาวๆอ่ะเหมือนงูอ่ะ ใช่หมากงูเงี้ยว แต่ภาษาไทยไม่รู้ค่ะ ต้องไปเปิดดิกแล้ว อืม ข้าวอยู่นี่ วางไว้ตรงนี้จะได้เห็น มีหลายคนถามบอกยายทำไมไม่ซื้อโต๊ะใหม่โต๊ะใหญ่ๆยายซื้อยังไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าห้องครัวยายเล็ก ซื้อใหญ่มาก็มาขวางห้องครัวค่ะ อืม วางไว้นี่แหละ เดี๋ยวจะได้ต้วยกิน <laughs> ภาษาเราเขาเรียกต้วยนะคะ หรือว่าครัวคูคุย อืม ครั้งแรกที่ลองลาดิสกับกับป่นค่ะ ยังไม่เคยลอง เข้ากัน เดี๋ยวฟังแพนด้าว่าเขาคุยกับใคร เขาอยู่ข้างบน แต่ที่ยายอยากทำที่สุดก็คือต้มยำต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูก อย่าเก็บไว้แทะตอนท้ายดีกว่า ตอนนี้ก็ซดน้ำไปก่อน อืม หวานหวาน เดี๋ยวย้ายมุมกล้องแป๊บหนึ่ง ค่อยชั่วหน่อย ตรงเนี้ย บางทีก็หามุมไม่เจอ หน้าร้อนจะดีอย่างยายจะออกไปกินข้างนอกกินตรงในครัวเอใน ในห้องรับแขกค่ะ เข้ากัน หลังจากมื้อนี้นะคะยายก็จะลงคลิปเอ่อลดความอ้วนนะคะ ยายไปซื้อของมายายรีวิวของ เดี๋ยวยายแทะ แทะกระดูกหมูก่อน อืม เขาจะเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้มา ให้จะลองบีเขาออก อ๋ออ๋อ อืมนุ่ม พอดีเลย ยายกินครั้งที่แล้วอะเละไป อันนี้ยายเอาออกมาเร็วกว่า นี่คงจะเป็นส่วนส่วนหลังมั้งคะ ส่วนเล้ง มีแฟน YouTube ยายเขาบอก ส่วนนี้เรียกเล้งค่ะ นั่นแหละค่ะ เจอกับยายใหม่นะคะ ร่ำรวยทุกคนค่ะ